สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Rivals นะครับ นะ เป็นแบบแนวยิงปืนนะครับนะ มาที่อยากแข่งเหมือนกันว่ะ อย่าโดนแบบเข้าหัวแบบนี้เลือกมาเลย arena หรอ ก็มาดิครับ เหมือนพี่กวาครับน้องๆแบบนี้นะครับ เป็นแบบที่ผมนะไปเล่นใน stream แล้วนะ stream ผมเล่น stream ใน YouTube นะคน เอาเดี๋ยวมาดิ แก่มาดิดิ อยู่ไหนวะ ไอ้ที่นี่ก็โดดจังเลย หัวแตก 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 ไม่โดนหัวเลย โอเค โอเค อันนี้ผมเลยไปเล่นกับรุ่นน้องเขาบอกว่าแบบเนี้ยมันเล่นง่ายมาเลยพี่ จริง ง่ายจริง ต้องยิงโดนหัวนะถึงจะ โอ้ ทีนี้ก็ยิงแม่นนะเนี่ย แต่ยิงแม่นกว่า หัวแตก จริงไอ้เหี้ย คือถ้าเกิดใครที่อยากเล่นกับผมก็ สามารถกดติดตามได้นะ เวลาแบบผมจะไลฟ์ก็จะไลฟ์ทั้งสองช่องทางนะครับ หรืออีกช่องทางผมจะไลฟ์ใน Facebook กันนะ ถ้าใครที่ติดตามดูนะครับ เดี๋ยวโดนเด็กตบว่ะ แต่ในไลฟ์ในยูทูบก็โดนตบแล้วนะตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย คมว่ะ คมว่ะ รอบนี้คมว่ะ คมแฝกของมึงอะ ไอ้เหี้ย มาดิ มาดิ คมแฝกไอ้สัตว์ มาดิดิ ไอ้เหี้ยโดนกู มาหนึ่งหนึ่งกูนี่มา ไม่ใช่ระเบิดอะมึงมาดิ ระเบิดไม่ต้องใช้ไอ้สัตว์ ระเบิดโดน โดน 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 ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ก็ยิงยังเลยเนาะ ไอ้เป็ด ธนูนี่มันยิงยังเลยเนาะ ฮะ ไป ไอ้สัตว์โดนกู ไอ้เหี้ย โดนตัวเองด้วย ส้นตีนเอ้ย เอาเด็กเรื่องแค่นี้กูสู้อะ เอ้า เข้าหัว ไอ้เหี้ยปาระเบิดตัวเอง คิดได้ไงวะ ระเบิด ปั๊บ ระเบิดไป โดนนะ โดนนะ ไอ้เหี้ยโดนนะ อุ้ยยิงแม่นยังอ่ะ ตายเรียบร้อย เข้าหัวเข้าหัว คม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  match point รอบสุดท้ายนะทุกคนนะ อะไรพิมพ์พี่อะไรมึงอ่ะ โอ้โอ้ยิดเคพิมพ์พี่อะไรมึงอ่ะ อย่าสมองแล้วไม่ดีโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรอบสุดท้าย ไว้ปลาระเบิดโดนไว้ไว้ไว้อุ้ย มาดิ มาดิ มึงเฟี้ยวเหรอ เหนื่อยวะ อุ้ยไอ้เหี้ยก็กระโดดจังเลยเฮ้ย ซันเดนแมทจะเสมอหรือเปล่า กูจะแพ้คนนักทีมธนูไม่ได้นะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห ตาย แพ้ทุกคน ไอ้เหี้ย โอ้ แต่ละคนแม่งน่าโดนส้นตีนว่ะไอ้เหี้ยโอ้ยคุยนี้ไม่เป็นไรเอาใหม่เฮ้ยอยากรู้มันเปลี่ยนมือได้เปล่าวะโรนี่ไง อ๋อ มันต้อง unlock ก่อน มีเบิร์ดอะไรเนี่ย เต็มเลย RPG ก็มี มาดิ โห โคตรบายอ่ะ จริง โดน โดน โอเคนะเดี๋ยวผมออกแล้ว เราต้องไปเก็บกุญแจใช่ไหมทุกคน งั้นเดี๋ยวผมเก็บกุญแจดีกว่าเฮ้ย กล่องเกิดยังไงวะ มา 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 อ้าว ยังไงนี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่าก็มาดิครับ มันกลัว มันกลัว เอ้ย มันกลัว หมูกลัวไอ้เหี้ย เอาโหไอสัตว์ปลาใส่ตัวตัวเอง อย่างก็ตายดิ อุ้ยไม่โดนไม่โดน ไอ้เหี้ยนี่บ้าเหี้ยนี่บ้าไอ้สัตว์เหี้ยนี่บ้า ไม่ฟันหน่อยวะเพื่อนโอ้โหอะไรวะ ตาย เย็ดเครัดกู ไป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  โอ้ยอะ ฮะ มันคือเหี้ยอะไรครับเนี่ย แม่งเล่นอย่างนี้เลยเหรอวะฮะ ไอพวกตีนแม่ง ให้หลับเสียเขาเล่นกันไปนะ ตายหนึ่งนะตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้โหยิงโดนโอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะไอ้ตรงเมาส์ตรงเนี้ยมันไม่มีนะเห็นไหมเออไอ้เหี้ยยิงโดนได้ไงวะ มาดิกูใช้หมัดอะเอาดิ โดนหัวนะโดนหัวทุกเม็ดนะ ไม่ตายเลยวะ ตึงจัดอะ ตายหนึ่ง ไอสัตว์กระสุนหมด โอ้โหไอ้เหี้ย โดนสวนไอ้สัตว์เอ้ย เซอร์วิสอะไรวะ ไม่มีไปเลย มาดิ ตายดิอาดิ Come on man bro ไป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  โอ้ย โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮียเฮียโดนเวียน ตายหนึ่งตายหนึ่ง ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ตาย ไอ้เหี้ยโดนหัวไม่ตายได้ไงวะ ไม่ใช่ละโดนหัวไม่ตาย มันคือเหี้ยอะไรอยากรู้ อ่ะมาดิมาดิอ้าวกูตาย ไอ้เหี้ยแม่งมีสองทีตายเลยไอ้สัตว์เฮ้ย มาหมัดมวยกูปะล่ะ ดูผลไม่ดู2 เม็ดอุ้ยเช็ดแม่ปลาหัวเลยปลาเบิดกู ปาดอย่างนี้เนาะ โดนกูสวน ตายฮะ ไม่รอดฮะไม่รอดไม่รอด เย็ดเคแมตช์พอยแล้วว่ะ มาดิว่ามาดิว่า ปาลูดไป ไอ้เชี่ยตายแล้วหนึ่ง เจ้าจะฟันเล่นกูอย่างเดียวเลย เล่นแต่มุมเนี้ยเฮียเอาดิ ตายหนึ่ง ตายสอง เก็บหมดตี้ฮะ เรียบร้อยหมดทีม งั้นในวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ